สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องแคทมี่ channel แวบๆคือเก่านะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะคะ เป็นวันหลังไลฟ์สดครั้งที่ 21 นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา ปวดตนปวดตัวพี่น้องเอ้ย เขาตื่นบ่าย 2 โมง เขาปวดตนปวดตัว มันบ่ได้ร้องบ่ได้รำโดนน่ะนะ มันบ่ชินน่ะนะ เออ เกือบมันสิจับคิงไข่ซะเนี่ย อันนี้ก็ตื่นมาแล้วนะคะ ตื่นมาแต่งหน้าอาบน้ำเรียบร้อย บาดที่นี่ฝนตกฮำจ่อยพี่น้องนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าวันที่ 12 13 นี้พายุใหญ่จะเข้านะคะ ภาคอีสานตอนบนแล้วก็ตอนล่าง มื้อนี้มาอีหลีพี่น้อง ข่อยว่าอยู่ยามมื้อเช้าตื่นมา 5 โมงมันคือแดดจริงๆอยู่ มันแม่นพายุเข้าอยู่บ่ว่าซั่น ตกบ่ายมาแม่นอีหลีพี่น้อง ฝนตกฮำหึมๆนะคะ บรรยากาศฟ้ามืดฟ้ามัวดินมาเลย ก็เลยว่าสิขึ้นไปอำลายายนางน้อย อยู่เทิงอันวังหลวงกันเลยบ่ได้ไปซ้ำดอก เออ เดี๋ยวจะโทรบอกลาวว่าข้อยฮอดเฮือนแล้วว่าซั่น เดี๋ยวมารอบหน้าเอาของมาฝากลาว ลาวก็เว้านำข่อยคือเก่าหั่นแหละ <laughs> นะคะ ก็ว่าจะขึ้นไปหายายนางน้อยก็ไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศฝนตกหนักมากเลย เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านพักกำลังเตรียมตัวขับรถกลับบ้านจ้าพี่น้องจ๋า ไปปฏิบัติภารกิจอยู่ที่บ้านตัวเองด้วยนะคะ มีเวียกหลายอันหลายสิ่งนะพี่น้องค่ะ ก็จะกลับอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเกิดของแคทมี่เองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดึกๆอาจสิมีประชุมเกี่ยวกับป้องกันอุทกภัยนะคะ กู้ภัยทางน้ำเนาะ เพราะว่าหลายพื้นที่ตอนนี้น้ำกำลังเตรียมรับน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็น้ำท่วมฉับพลันนะคะ พี่น้อง เราก็จะได้ทำการประชุมกันช่วงดึกๆวันนี้นะคะ ที่ศูนย์กู้ภัยเรา แคทมี่ก็สิขอตัวกลับอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเกิดเจ้าของก่อนค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย โกโก้ บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกมืดฟ้ามัวดินเลยนะคะ ครึ้มมากขนาดบ่าย 3 โมงด้วยนี่ มืดมากเลยนะคะ อันนั้นห้องข่อย ห้องข่อย ห้องข่อย ฟ้าเหลี่ยมแมบแมบ ตอนนี้เรามาแวะจังหวัดยโสธรนะคะ ก่อนเข้าบ้านเนาะ เฮากะหิวข้าวแฮงพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่ซอยจุพุ้นล่ะค่ะ เออ จนว่าตอนนี้กะเป็นเวลา 6 โมงแลงแล้วนะคะ ข่อยกะพอได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืน ก็เลยจอดกินก๋วยจั๊บก่อนนะคะ ก็ กินข้าวเปียกพี่น้องเขาเอิ่นข้าวเปียก ก๋วยจั๊บหรือข้าวเปียกนะคะ อาหาร ขึ้นชื่อของไสวะ กะคนยโสก็กินอยู่นะคะ กะมาแวะกินข้าวก่อนค่อยเข้าบ้านนะจ๊ะนะจ๊ะก็นี้ก็อยู่ร้านแจ่มใสค่ะติดถนนแจ้งสนิทจังหวัดยโสธรเลยนะคะ หาบ่ยากพี่น้องอร่อยมาก ข้าวเปียกยืนหนึ่งตลอดกาล หิวเขาหิวเขามากินเขาเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่ ยั่วๆนะคะยั่วๆนะคะ ก๋วยจั๊บชามบักใหญ่เลยพี่น้องค่ะแล้วก็ นี่ ว้าว ตำหอยแครงตำหอยแครงนะคะ น้องอิงฟ้าดีใจไหมคะ ดีใจค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป้าป้านานาค่ะ
ขอบคุณป้านานาค่ะ
ขอบคุณที่ให้ค่าขนมน้องอิงนะคะ
ค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะป้าป้านานาก่อนเร็วหน้าบูดมียี่มียี่พี่น้อง สวัสดีค่ะ จะไปไหน เพิ่นเครียดเพิ่นอัน สิบ่ได้ไปหน้าฝนมันตกย้ายเลยบ้าน บ่ต้องไปดอกว่าซั่นพี่น้องเบิ่งฝน คืนนี้คือหน้าฝนเลยนะคะ ฝนมันลิ่นว่าซั่น
ไม่มันพายุมันเข้าไง
ตู้ข่อยสิไป ให้อาหารปลาอยู่หน้าซั่นเด้พี่น้อง
ไปขี่ข้างหลังยายไป
เพิ่นเลยเครียดเพิ่นเลยหน้าบูดเมยี่เมยี่อยู่สาวอิงฟ้า
ขึ้นข้างหลังยาย เนาะ
ไปขี่หลังยายยายใจดีแล้วเดี๋ยวป้ามานะ
โอ้ย
เดี๋ยวกินหมูกระทะกันไหม
bye bye กัน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดี
รีบมานะคะบอกป้าสิ
bye bye ค่ะ
มานะคะ
โอ้โห
ไล่บอกปองแปงนะป้า ไล่ปองแปงนะป้าบอกป้าที bye bye ค่ะ bye bye ค่ะก่อน
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ก็ยกมือด้วยสิ
คิดถึงป้าป้านานานะคะ
คิดถึงบ้านนะคะ
คิดถึงทุกคนนะคะ
คิดถึงทุกคนนะคะ
คิดถึงทุกคนนะคะบอกสิ
โอ
ไป้เร็วยาย
ย ไปเร็วยาย ไป บ้าน88หลัง เรียกยูเอา มาอิง ไปแล้ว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 เดี๋ยวป้ามาหานะ ป้าไปนาก่อนแป๊บนึงไป
นี่ก็จะเป็นบริเวณบ้านนะคะ เป็นองค์ปู่ที่แคทมี่ สักการะบูชาอยู่นะคะ
ไปทางเก่าแล้วเนาะไปแน่ ก็จะไปให้อาหารป่าสิ ถึงแล้วค่ะนาตะกี้แป้นแปะแล้วนี่หก ดอกไม้ข่อยกันยั่ง ยั่งเด้อ ห่มสะแบงแท่งใจ เบิ่งผักบุ้งนั่นแหละพี่น้อง ปลูกตะไคร้ไว้อีก3 ปีก็บ่ตายดอกโควิดนี่กินแต่ตะไคร้อยู่นี่แหละ ป้าว น้ำเต็ม บ่อปลาเราเลยไม่ใช่บืนหนีไปนาผู้อื่นแล้วหรือ นะคะ อาหารปลาน้อยนะจ๊ะนะจ๊ะ อยู่ในสาเฮาสิมีเลี้ยงปลาดุก ปลาดุกปลานิ่นปลาในปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ปลาหมอใหญ่ แค่มีมาปลูกดอกดาวเรืองไว้พี่น้องมันยังยั่งเซยอยู่ คือแบบดอกดาวเรืองดอกดาวกระจายนี่เขาสิแบบเวลาที่เขาเถาแล้วเขาก็สิโลนลงเนาะโลนลงพื้นละบานที่นี่ เขาก็สิเกิดมาเป็นต้นไม้คือเก่ามันก็เลยบ่ตายไง เบิ่งตะไคร่ข่อยเนี่ย นี่แหละพี่น้องขุดสาใบสาใหญ่แห้งนะคะสระใหญ่มากนะคะอยู่ตีนหน้าอยู่ตีนบ้านพี่น้อง หน้าอยู่ห่างจากบ้านประมาณ2 กิโล มาขุดมาถมที่ไว้แล้วว่าสิเฮ็ดบ้านสวนอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันนิ่งก่อนเนาะ ตัวใหญ่เหรอที่นี่ พามาให้มาหน้าเด้อ ต้นผักกระเดาเดาดากมาปลูกไว้ บักพร้าวอีก30 ปีบนนั้นสิได้กินติ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่พี่น้อง ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็คิดฮอดบ้านบ่ละหือ นะคะ มาพามานามาถงนะคะ เสียงกบเสียงเขียด แสดงว่าลมแห้งเลยดิพี่น้องหญ้าระบบลาบเบิดอรด บรรยากาศท้องทุ่งนาอีสานบ้านเรานะคะ อันนี้ก็ปลูกบักตะกบไว้นะคะกำลังสิเป็นโฮม เสียงกบเสียงเขียด เสียงจะหน้า เขียดจะหน้าน้อย คิดพ่อ สมัยตะกี้บ่พี่น้อง ไปอยู่ห่างบ้านไกลเมืองทำงานอยู่ไกลทำงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ กลับมายามบ้านยามเมียง แค่นี้ก็ ถมที่ไปเห็นแล้วพี่น้อง คิดว่าอีกสักหน่อยหนึ่งสิเฮ็ดบ้านอยู่นี่ บ้านสวนบ้านพัก ให้มันอยู่ที่จักหน่อยก่อน ตอนนี้หาเงินอยู่ <laughs> ปลาคอเลย กลับแล้วจ้า กลับแล้วนะ
ก็ตอนนี้ก็เข้ามาในวัดนะคะ เข้ามาในศูนย์กู้ภัยก็มาประชุมอะไรเล็กๆน้อยๆกับน้องๆนะคะ ก็ เตรียมความพร้อมค่ะสำหรับมวลน้ำที่กำลังจะมา ตอนนี้ก็ฟ้าฝนก็กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เพิ่งหยุดตกไปเมื่อสักครู่นี้เอง อันนี้ก็เป็นรถพยาบาลนะคะ รถแม่เทพธิดาก็จอดอยู่ในโรงรถ พร้อมจะออกเหตุแล้วจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ภายในวัดกลางอุดมเวชสถานที่ตั้งหน่วยกู้ภัยของแคทมี่นะคะ ถึงบ้านกันแล้วค่ะ ถึงบ้านกันแล้วนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะมาเปิดบ้านมารีวิวบ้านให้ดูนะคะ ทั้ง 3-4 หลังนะคะ อยู่ในบริเวณเดียวกันเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ